Sắp satta Sắp ta Ấp ra Ngôn tục Sắp hẹn Sắp Sắp ta สัพเพสัตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุงเกตุขอสั์ทั้งหลายทั้งปวงบนจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันเฮียยจงเป็นผู้